สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงกองทัพเยอรมันกำลังล่าถอยแต่เด็กชายคนนี้ไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้เขาวิ่งออกไปที่ชายทะเลอย่างกระตือรือร้นรายงานว่าพบกองทัพโซเวียตแต่ทหารเยอรมันเบื่อหน่ายสงครามแล้วพวกเขาแค่อยากกลับบ้านเร็วๆดังนั้นเด็กชายจึงต้องการปืนตั้งใจจะต่อสู้กับกองทัพโซเวียตเพียงคนเดียวสิ่งที่ได้กลับมาคือเสียงเยาะเย้ยเกือบจะโดนซ้อมด้วยซ้ำเด็กชายโกรธมากวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อระบายความโกรธเขามองก้อนหินเป็นเหมือนระเบิดมือใช้มีดฟันอย่างแรงราวกับนักรบตัวจริงโอ้โหบังเอิญจังในตอนนั้นทหารโซเวียตกลุ่มเล็กๆเดินผ่านมาเขาตกใจรีบหมอบลงในพุ่มหญ้าไม่กล้าส่งเสียงใดๆออกมาทหารโซเวียตพบเห็นทหารเยอรมันคนนั้นทั้งสองฝ่ายปะทะกันในทันทีประชาชนที่กำลังรอถอนกำลังก็เกิดความโกลาหลขึ้นในฉับพลันหลังจากเสียงปืนสงบลงในที่สุดเด็กชายก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาวิ่งไปที่ชายหาดเก็บปืนกลที่ไม่มีกระสุนได้แล้วถอดเครื่องแบบของทหารที่เสียชีวิตถึงแม้ว่ามันจะไม่พอดีตัวเขาเลยแต่เขาก็ยังยืดอกอย่างภาคภูมิใจแต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพโซเวียตอีกครั้งพวกมันเห็นว่าเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเลยไม่ได้ยิงแต่ไล่ตามมาถึงแม้เด็กชายจะหนีรอดมาได้แต่เขาก็ดึงทหารโซเวียตมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าผู้บัญชาการวาซิลีผมข้างขมับสองข้างขาวโพลนดูเหมือนว่าผ่านสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วนเขาไม่ได้ทำอะไรวู่วามให้เรียกคนรับผิดชอบออกมาแต่ผู้อำนวยการบอกว่าที่นี่มีแต่ผู้หญิงและเด็กไม่มีทหารเลยเห็นได้ชัดว่าวาซิลีไม่เชื่อเขาจึงสั่งให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกว้างผลปรากฏว่าเป็นอย่างที่ผู้อำนวยการพูดที่นี่นอกจากพยาบาลสองคนแล้วมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแค่สิบกว่าคนและเมื่อชายหนุ่มเห็นภาพนี้เขาคิดว่ากองทัพโซเวียตกำลังจะสังหารหมู่จึงรีบคว้าปืนออกมากองทัพโซเวียตเตรียมตอบโต้โดยสัญชาตญาณโชคดีที่วาซิลีใจเย็นกว่าเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แล้วก็กระชากปืนไปอย่างกระทันหันผู้อำนวยการได้อ้อนวอนไม่หยุดบอกว่าเด็กชายเป็นแค่หลานชายของเขาแต่เด็กชายกลับดื้อรั้นมากยืนกรานว่าตัวเองเป็นทหารของกรมทหารราบที่แปดทหารโซเวียตหัวเราะเยาะความไร้เดียงสาของเขาและเดินเข้าไปต่อยเขากลุ่มทหารโซเวียตจำนวนมากเดินผ่านมาทางนี้เนื่องจากทำเลที่ตั้งพิเศษของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าสามารถสังเกตการสภาพแวดล้อมโดยรอบได้อย่างชัดเจนดังนั้นพันตรีจึงสั่งให้หน่วยของวาซิลีประจำการอยู่ที่นี่เพื่อซุ่มโจมตีกองทัพเยอรมันที่ปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆแต่หน่วยของวาซิลีมีเพียงแปดคนซึ่งรวมถึงทหารที่บาดเจ็บหนึ่งนายเขาต้องการขอการสนับสนุนแต่ถูกปฏิเสธเพราะแม้แต่ท่านพันเอกก็ยังไม่แน่ใจจึงได้แค่ทิ้งปืนใหญ่เก่าๆไว้แล้วปล้นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก่อนไปเขายังบังคับพาครูคนเดียวที่นั่นไปด้วยและทั้งหมดนี้เด็กหญิงที่ซ่อนตัวอยู่บนห้องใต้หลังคาเห็นหมดเธอกลัวมากแต่ฉันก็ได้แต่หลบเลี่ยงต่อไประหว่างที่อยู่กับเด็กคนนั้นวาซิลีก็ได้รู้ภูมิหลังของเขาพ่อของเด็กคนนั้นเป็นทหารรถถังที่เสียชีวิตในสงครามส่วนแม่ของเขาเพื่อตามหาสามีตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเด็กคนนั้นทำได้เพียงแค่ไปหลบภัยกับป้าตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กกำพร้าเลยวาซิลีถอนหายใจโดยไม่รู้ตัววันรุ่งขึ้นทหารก็รายงานขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าพบกองทหารราบเยอรมันอยู่ที่ชายฝั่งอย่างน้อยก็ต้องมากกว่าร้อยคนวาซิลีรีบร้องขอการสนับสนุนแต่คำตอบที่ได้กลับคือไม่มีกองกำลังเสริมต่อให้มีก็ต้องรออีกสองวันที่แย่กว่านั้นคือกองบัญชาการสั่งให้จับทหารเยอรมันทั้งหมดเป็นๆห้ามปล่อยให้ศัตรูคนใดคนหนึ่งหนีรอดไปได้หน่วยเล็กๆแค่แปดคนต้องจับทหารเยอรมันเป็นเป็นหลายร้อยคนภารกิจนี้เป็นไปไม่ได้เลยวาซิลีรู้สึกหมดหนทางแต่ก็ต้องกัดฟันทนทำเขาตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเป็นล่ามตั้งใจจะไปเจรจากับทหารเยอรมันด้วยตัวเองเด็กคนนั้นแทบจะเก็บความตื่นเต้นไว้ไม่อยู่ในที่สุดก็มีโอกาสได้แสดงฝีมือแค่เขาเล่นตุกติกนิดหน่อยกองทหารโซเวียตเล็กๆนั่นก็คงจะถูกกำจัดตรงนั้นแน่ๆร้อยโทโซเวียตเดินหน้าเข้าไปเจรจาไม่นึกเลยว่าทหารเยอรมันจะชูธงขาวยอมแพ้โดยตรงประเทศของพวกเขาพังพินาศไปหมดแล้วไม่จำเป็นต้องสู้รบต่อไปอีก วาซิลีได้รับคำสั่งให้จับกุมทหารเยอรมันทั้งหมดนี้เป็นๆแต่ผู้บัญชาการทหารเยอรมันไม่สามารถยอมรับได้เพราะพวกเขาได้รับคำสั่งให้ไปเดนมาร์กเพื่อยอมแพ้ต่อกองทัพอังกฤษถ้าวาซิลียังคงยืนกรานขัดขวางพวกมันจึงยอมเสี่ยงบุกฝ่าเข้ามาสถานการณ์ก็เลยกลายเป็นวิกฤตในทันทีผู้บัญชาการทหารเยอรมันคาดการณ์ว่ากองทัพโซเวียตที่ประจำการอยู่ที่นี่มีจำนวนไม่มากวาซิลียังคงต้องการปกปิดแต่เด็กชายก็หลุดปากพูดออกมาว่าแปดคนอย่างไรก็ตามผู้บัญชาการทหารเยอรมันไม่สนใจในแผนการของมันแต่กลับให้กองทัพโซเวียต ยี่สิบ นาทีในการถอนทัพมิฉะนั้นจะโจมตีอย่างหนักวาซิลีไม่เสียเวลาพูดไร้สาระอีกต่อไปการเจรจาล้มเหลวหลังจากกลับมาเขารีบสั่งให้ตั้งปืนใหญ่กระบอกนั้นเล็งไปที่แพขนานยนต์ของกองทัพเยอรมันแต่ปืนใหญ่เก่ามาก แม้แต่ศูนย์เล็งก็ไม่มีทำได้แค่ให้พลปืนประมาณระยะเอาเองผลก็เป็นไปตามคาดลูกปืนใหญ่พลาดเป้าแต่ถึงอย่างนั้นก็ทำให้เรือลำนั้นไม่กล้าเข้าฝั่งนายทหารเยอรมันโกรธมากสงครามสิ้นสุดลงแล้วอย่างชัดเจนแต่ฝ่ายตรงข้ามยังคงรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆเขาสั่งการเตรียมพร้อมรบในทันทีต้องการที่จะสั่งสอนกองทัพโซเวียตใครจะไปคิดว่ากองทัพโซเวียตจะส่งเด็กๆพวกนั้นออกมามายืนบังปืนใหญ่กองทัพเยอรมันลังเลที่จะโจมตีสุดท้ายก็ต้องย่ามใจจริงๆแล้ว วาซิลีก็ไม่อยากใช้วิธีสกปรกแบบนี้แต่เพราะต้องทำตามคำสั่งเขาจึงจำใจต้องทำหลังจากโทษตัวเองวาซิลีก็ไปที่โกดังและเหมือนจะได้ยินเสียงบางอย่างบนห้องใต้หลังคาเด็กชายคนนั้นก็พุ่งออกมาและผลักเขาตกลงมาดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดวาซิลีไม่เข้าใจในตอนแรกจนกระทั่งแอนนาปรากฏตัวจากชั้นบนเขาจึงเข้าใจทันทีที่แท้เด็กชายกำลังปกป้องผู้หญิงคนนี้อยู่เขาชื่นชมความกล้าหาญของเด็กชายมากดีใจราวกับได้เจอขุมสมบัติเพื่อปกป้องแอนนาให้ดียิ่งขึ้นผู้อำนวยการตัดผมให้เธอสั้นเป็นพิเศษถึงแม้ว่าวาซิลีจะห้ามไว้แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหญิงสาวสวยทหารระดับล่างจะไม่หวั่นไหวได้อย่างไรระหว่างมื้ออาหารพลทหารใหม่คนหนึ่งเดินตรงเข้ามาและลวนลาม แอนนาเด็กหนุ่มอยากจะทำตัวเป็นวีรบุรุษแต่ถูกวาซิลีห้ามไว้จากนั้นก็โมโหจนปัดสแมชแก้วชาถึงแม้จะห้ามทหารใหม่ได้แล้วแต่เขาก็ยังไม่ยอมหลังจากกลับไปเขาก็เริ่มยุยงให้แตกแยกบอกว่าวาซิลีเข้าข้างคนเยอรมันต้องเป็นคนทรยศแน่ๆผลก็คือทำให้ทหารผ่านศึกตะโกนด่าสำหรับทหารผ่านศึกเหล่านี้วาซิลีไม่ใช่แค่ผู้บังคับบัญชาแต่เหมือนเป็นทั้งพ่อและพี่ชายของพวกเขาเขาช่วยชีวิตพวกเขามานับครั้งไม่ถ้วนภรรยาและลูกของเขาถูกทหารเยอรมันฆ่าดังนั้นเขาจึงเกลียดพวกนาซีมากกว่าใครๆไม่มีทางทรยศเขาได้ดังนั้นนายจะต้องหุบปากหรือไม่ก็โดนซ้อมวันรุ่งขึ้นซูพาเด็กชายไปตกปลาด้วยระเบิดที่ชายฝั่งแต่ระเบิดลูกหนึ่งถูกโยนใกล้เกินไปเด็กชายสลบไปเพราะแรงระเบิดโชคดีที่วาซิลีมาถึงทันเวลาและช่วยเด็กชายขึ้นมาได้ได้ปลามามากมายทุกคนเดินกลับไปคุยกันไปหัวเราะกันไปเพิ่งจะเลี้ยวหัวมุมก็เจอกับกองทหารเยอรมันกลุ่มเดิมอีกวาซิลีรีบขึ้นลูกปืนการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแต่นายทหารเยอรมันยกมือขึ้นทหารทุกคนวางอาวุธลงแล้วก็จากไปพวกเขาก่อกองไฟตั้งค่ายอยู่ริมชายฝั่งและกองทัพโซเวียตก็ตั้งฐานทัพอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทั้งสองฝ่ายไม่ได้รบกวนกันอยู่กันอย่างสงบสุขเด็กๆก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติมีแต่เสียงหัวเราะและความสุขสงบสุขไปทั่วทุกแห่งวาซิลีถอดชุดทหารของเขาออกแล้วก็ตัดกางเกงของเขาให้สั้นลงดูเหมือนเขาจะมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมแต่เขาก็ยังดูโกรธมากฉันไม่อยากถูกมองว่าเป็นเด็กที่กระหายอยากเป็นฮีโร่สิ่งที่ทำให้ฉันยิ่งรับไม่ได้คืออนาคตที่ฉันเฝ้าคิดถึงทุกค่ำคืนกลับสนิทสนมกับทหารโซเวียตมากขึ้นเรื่อยๆฉันรู้สึกอิจฉาขึ้นมาฉันทุบเตียงลงอย่างแรงเพื่อระบายความโกรธทันใดนั้นฉันก็เห็นมีคนกำลังเผาชุดทหารของเขายิ่งเพิ่มความแค้นต่อกองทัพโซเวียตในใจมากขึ้นเขาเหมือนคนบ้าวิ่งเข้าไปในสนามรบของทหารเยอรมันขอร้องให้พวกเขาโจมตีค่ายเด็กกำพร้าถ้าพวกเขายอมเขายินดีที่จะนำทางและสนับสนุนเห็นเด็กชายมีสีหน้าจริงจังนายทหารจึงยอมรับข้อเรียกร้องแต่รอจนดึกดื่น ทหารเยอรมันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เด็กชายรู้สึกผิดหวังมาก และต่อว่าพวกเขาว่าขี้ขลาด แต่วาซิลีบอกกับเขาว่าทหารเหล่านั้นไม่ได้ขี้ขลาด สงครามจบแล้ว พวกเขาแค่ต้องการมีชีวิตรอดเท่านั้น จากนั้นก็ชักปืนออกมาแล้ว ยื่นให้เด็กชายฆ่าฉันซะ แต่เด็กชายกลับไม่มีความกล้าพอ คืนนั้นวาซิลีได้ส่งทหารไปทำลายเรือขนส่งของกองทัพเยอรมัน เนื่องจากกำลังของทั้งสองฝ่ายต่างกันมากเกินไป จึงทำได้เพียงใช้วิธีนี้เพื่อถ่วงเวลาฝ่ายตรงข้าม แต่ถึงอย่างนั้นกองทัพเยอรมันยังคงไม่มีทีท่าว่าจะบุกเพียงแต่ซ่อมแซมเรืออย่างเงียบๆ และกองกำลังของวาซิลีก็ได้แต่รอ เพียงแค่รอให้กองกำลังเสริมมาถึง ภารกิจของพวกเขาก็จะถือว่าสำเร็จ แต่ความสงบสุขที่ได้มายากลำบากนี้ กลับทำให้เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่าย เขาโหยหาการต่อสู้ อีกหนึ่งวันที่ผ่านพ้นไป ข่าวดีดังมาจากวิทยุ กองทัพเยอรมันยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไข เหล่าทหารต่างตื่นเต้นดีใจอย่างปิดไม่มิด พวกเขายิงปืนขึ้นฟ้าด้วยความยินดี แล้วก็โผเข้ากอดกัน ส่วนวาซิลีนั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่ในที่สุดผมก็ทำตามสัญญาได้สำเร็จ พี่น้องที่รอดชีวิตกลับมา ทุกคนมารวมตัวกัน เฉลิมฉลองวันสำคัญนี้ เหล่าทหารยังได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แต่ความสุขมักอยู่ได้ไม่นาน กองทัพใหญ่ที่ผ่านไปก่อนหน้านี้ได้กลับมาจากแนวหน้า พันตรีหยิบอาหารติดไม้ติดมือไปด้วยเล็กน้อย แล้วตรงไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พอเห็นแอนนาเขาก็หมายตาเธอไว้ทันที เมื่อเห็นดังนั้น วาซิลีจึงพูดถึงกองทัพเยอรมันที่ชายฝั่งเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของพันตรี แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเลย ยังคงประพฤติตัวโดยประมาท เห็นแอนนาถูกพาตัวออกไป เขาคำรามด้วยความโกรธ ถึงขั้นยิงปืนข่มขู่ วาซิลีจึงจำเป็นต้องเข้าไปห้าม และการกระทำนี้ทำให้พันตรีโกรธ มองเขาหายลับไป วาซิลีรู้สึกถึงอันตราย เขาบอกให้เด็กชายรีบไปติดต่อทหารเยอรมัน ตั้งใจจะพาเด็กๆทั้งหมดไป นายพันตรีเพิ่งกลับมาถึงหน่วย ก็รีบรวบรวมพลทันที และประกาศว่าทหารโซเวียตที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นกบฏ เหล่าทหารที่เพิ่งอพยพเด็กๆ ก็ตะโกนบอกเพื่อนร่วมรบฝั่งตรงข้าม ซึ่งในนั้นถึงกระทั่งมีเพื่อนร่วมชาติของพวกเขาเองด้วย ทหารผ่านศึกไม่อาจทิ้งวาซิลีไปได้ พวกเขายิ่งทนไม่ได้ที่จะเห็นเด็กๆ ผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บ ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะอันตรายมาก แต่ความยุติธรรมก็ต้องมีคนปกป้อง พวกเราจะสู้เคียงข้างนายจนถึงที่สุด มีเพียงทหารใหม่คนนั้นที่ไม่ได้สนิทกับวาซิลีที่ตายเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งมันช่างไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจวางอาวุธชูสองมือขึ้นเดินไปทางกองทัพโซเวียตฝั่งตรงข้าม ผลก็คือถูกยิงจนล้มลงโดยไม่ปราณี และเสียงปืนก็ดังขึ้น การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นทันที เผชิญหน้ากับการยิงอย่างหนักหน่วง วาซิลียังคงอดทน เขาสั่งให้พรรคพวกยิงขึ้นฟ้าเท่านั้น อย่าทำร้ายเพื่อนร่วมรบอีกฝั่ง แต่เมื่อพรรคพวกของเขาล้มลงทีละคน เขาโกรธอย่างเต็มที่ ใครจะไปคิดว่าในวันที่สงครามจบลง พวกเขากลับมาฆ่ากันเองอีกด้านหนึ่งเด็กชายได้พบกับทหารเยอรมัน หลังจากที่บอกจุดประสงค์ในการมา ทหารก็ดูลังเลเล็กน้อย เหตุผลที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงการสู้รบก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากต้องการพาพี่น้อง พาพวกเขากลับไปอย่างปลอดภัย แต่ตอนนี้เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตราย ทหารเยอรมันที่เคยถูกมองว่าขี้ขลาดกลับต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ ด้วยเหตุนี้ศัตรูในอดีตจึงกลายมาเป็นเพื่อนร่วมรบ วาซิลีรู้สึกนับถืออย่างสุดซึ้ง เขาจึงยกมือทำความเคารพอย่างสง่าผ่าเผย ในตอนนั้นกองทัพรัสเซียข้างนอกก็ได้เคลื่อนพลรถถังเข้ามา ทุกคนต่างตกตะลึง ช่างน่าขันเสียจริง ก่อนหน้านี้ได้ร้องขอความช่วยเหลือหลายครั้ง แต่กลับไม่เห็นรถถังแม้แต่คันเดียว ครั้งนี้พวกมันกลับมาเร็วอย่างนี้ได้ และเด็กชายที่ใฝ่ฝันอยากจะต่อสู้ ถูกขังลงไปในหลุมหลบภัย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ได้ยินแต่เสียงปืนดังไม่หยุด เมื่อเด็กชายคนนั้นออกมา พื้นดินก็พังพินาศ แอนนาและเด็กๆปลอดภัย แต่ทหารกองทัพแดงที่คุ้มกันพวกเขา และทหารเยอรมันก็สละชีพอย่างกล้าหาญ เด็กชายมองดูทุกอย่างด้วยความตกตะลึง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน หลังจากนั้นรถขนส่งของทหารเยอรมันก็มาถึง มารับเด็กๆ ไป เด็กชายนั่งบนรถด้วยอาการเหม่อลอย สงครามที่เขาเฝ้ารอคอยไม่ได้เป็นแบบนี้ ยี่สิบสอง สี่วันในเดือนพฤษภาคม ออกฉายในปี สองพันสิบเอ็ด สร้างจากเรื่องจริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามยุติ อะไรคือสัญลักษณ์ที่แยกแยะมิตรและศัตรู ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ให้คำอธิบายที่ดีมาก นั่นคือความยุติธรรมที่แท้จริง คือการรักษาคุณค่าร่วมกันของมนุษยชาติเอาไว้ ประเทศต่าง ฮ่าฮ่า สามารถเชื่อมโยงเข้าหากันได้ โดยไม่รู้ตัวมันคือความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณที่สุดในใจฉัน วันนี้พอแค่นี้ละ ฉันชื่อเสี่ยวเมิ่งแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า